สวัสดีครับพบกับผมลอง Official นะครับวันนี้เราจะมาจัดลำดับนะครับนักเตะ CM ที่งบไม่เกิน 10M นะครับผมอันนี้ก็คือนักเตะตำแหน่ง CM ที่เราเลือกมานะครับผมก็จะมีดังนี้ก็มีจูดเบลลิงแฮมนะครับ ออนาฮีนะครับผมแล้วก็จะมี อูนาฮีนะครับขออภัยแล้วก็จะมีจูดเบลลิงแฮมนะครับผมแล้วก็จะเป็นโมดิต ฮาคารชักคักนาฮูนะครับหรือว่าฮาคารชักฮานูฮารูนะครับผมผมจะเรียกว่าชักฮารูแล้วกันนะครับผมตัวนี้ ส่วน อีกตัวก็เป็นเวลตินะครับผมแล้วก็จะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็เป็นวัตเตียนสวายสไตเกอร์หรือว่าชวนี่นะครับแล้วก็จะเป็นเซบาสเตียนเวลอนนะครับแล้วก็เวลอนนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับกันนะครับผม เริ่มจากอันดับที่ 9 เลยนะครับส่วนอันดับที่ 10 ก็คือ จะให้เลือกเหมือนเดิมนะครับผมว่าใครอาจจะมีในใจอาจจะไม่ใช่ 9 ตัวนี้หรือว่ามี 9 ตัวนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมอันดับที่ 9 นะครับได้แก่นะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับผม จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับตัวนี้มาในค่าพลังนะครับ107นะครับค่า OVR อยู่ที่124นะครับผมมงกุฎ0นะครับเป็น boost ตาเหี่ยวนะครับผม ตัวนี้โหดตรงที่ว่าเป็น boost ตาเหี่ยวนะครับแล้วก็ค่า OVR อาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าจัดอยู่ในอันดับที่ถือว่าดีนะครับแล้วก็มี boost ตาเหี่ยวด้วยโกงนะครับลองไปหาเล่นกันได้นะครับอันดับที่ 9 นะครับ อันดับที่ 8 นะครับได้แก่ชักฮาโนรูนะครับผมชักฮาโนรูนะครับตัวนี้มาในค่าพลังนะครับ108นะครับผมค่า OVR อยู่ที่126นะครับ boost เป็นการส่งลูกไกลนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายไม่ใช่ตัดเกมแต่เป็นสายแบบ ปั้นเกมนะถ้าเป็น boost สายส่งลูกไกลเนาะจะไม่ใช่เหมือนตาเหี่ยวในการตัดเกมนะครับผมตัวนี้เป็น กิจโคมไฟนะครับแล้วก็มีมงกุฎ1อันเนาะ ผมเลยให้อยู่อันดับที่8ตอนแรกผมจะให้เขาอยู่อันดับที่9เนาะแล้วให้ จอร์แดนเฮนสันขึ้นมาอันดับที่8แต่พอผมเห็นมงกุฎเขา1อันเขาได้เปรียบตรงนี้แหละเพราะมีมงกุฎมันเลยเชื่อมง่ายเนาะมันก็ มาอย่างจอร์แดนเฮนสันไม่มีมงกุฎก็อาจจะลำบากหน่อยแต่มี boost ตาเหี่ยวก็จริงนะครับผมเลยมองด้วยการระบบการเล่นมากกว่าแล้วก็เป็นผู้เล่น4ดาวด้วยนะครับผม โอเคครับตอนนี้งบ 3M นะครับตัวนี้ ต่อไปนะครับอันดับที่7นะครับได้แก่นะครับ เวรตินะครับผมมาในการ์ด UCL ปี 2023 นะครับตัวนี้ขึ้นอยู่ 10M แต่ว่ามันเกินไม่เยอะไงผมเลยเอาเข้ามาติดด้วยเพราะว่า1ค่าพลังมันโหดเนาะ ไม่งั้นมันจะไม่มีในอันดับ10ตัวเลยเนาะมันจะไม่มีตัวโหดแล้วนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวมันก็อาจจะลงอีกแหละนะครับผมส่วนค่า OVR อยู่ที่125นะครับผม skill boost ก็จะเป็นการมองนะครับตัวนี้ไม่มีมงกุฎเนาะแต่ว่าผมชอบ boost การมองแล้วก็ค่าพลัง108ก็ถือว่าสุดเหมือนกันนะครับผม ผมมองว่าเหนือกว่าชัคคาโนรูด้านค่า OVR นะครับผมแล้วก็จะเป็นด้าน boost ตาเหี่ยวนะครับ ส่วน skill ก็เป็น4ดาวเหมือนกันนะครับผมมงกุฎอาจจะไม่มีเหมือนชากาฮารุนะครับผมแต่ว่าตัวนี้อาจจะว่าได้เปรียบเรื่องตาเหี่ยว แล้วก็ตาเหี่ยวเหมือนกันแต่ว่าได้เปรียบเรื่องค่า OVR นะครับผมแล้วก็ค่าพลังที่เยอะกว่านะครับ108นะครับผมเลยให้อยู่อันดับที่ 7 เนาะต่อไปนะครับ อันดับที่ 6 นะครับก็จะเป็น จูดเบลลิงแฮมนะครับจูดเบลลิงแฮมตัวนี้มงกุฎ2อันนะครับค่า OVR 126 นะครับแล้วก็ค่าพลัง 108 นะครับ ตัวนี้เป็นผู้เล่น 4 ดาวนะครับผมแต่ skill boost อาจจะเป็นส่งไกลนะครับสำหรับเทียบสำหรับอันดับที่ 7 ก็คืออาจจะ skill boost อาจจะแพ้นะครับแต่ว่าเด่นเรื่องมงกุฎแล้วก็ค่า OVR อาจจะเยอะกว่านะครับผมค่าพลังก็เท่ากันนะครับ ได้เปรียบ 2 อย่างนะครับก็จะเป็นค่า OVR กับมงกุฎนะครับผม skill 4 ดาวเหมือนกันนะครับผม ถนัดเท้าขวานะครับกับซ้ายนะครับยิงได้ทั้งคู่ตัวนี้จะอยู่ 5M นะครับ ตัวนี้ราคา 5M นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 5 กัน ต่อไปนะครับอันดับที่ 5 นะครับอันดับที่ 5 นะครับก็จะเป็นเวลอนนะครับมาในนามไอคอนนะครับไอคอนนานาชาตินะครับผมทีมชาติอาร์เจนนะครับมีมงกุฎ2อันแล้วก็เป็น boost ตาเหี่ยวนะครับตัวนี้ค่า OVR 124 นะครับเป็นผู้เล่น 4 ดาวนะครับถนัดเท้าขวาเนาะตัวนี้ราคา 4M นะครับ ที่ให้เหนือกว่าจูดก็คือ 1 นะครับผมโอเคกับ เขาเรียกอะไรโอเคกับ boost ตาเหี่ยวนะครับมงกุฎเท่ากันนะครับแต่ว่าค่าพลังอาจจะน้อยกว่าแต่ว่าผมมองว่า boost เขาดูดีกว่านะครับแค่นั้นเองแค่ boost ดูดีกว่าและอย่างก็คือ ให้ความเป็นไอคอนนะครับผมแล้วก็ ถ้าผู้เล่นสายตัดเกมผมแนะนำเป็นเวลอนมากกว่าจูดนะครับผมเพราะว่าจูดมันเป็นสายปั้นเกมนะครับมันจะเป็นสายทำเกมเรื่องตัดเกมมันอาจจะไม่ได้แล้วก็หมดเร็วจูดถ้าหมดเร็วแล้วนะครับเวลอนหมดเร็วแต่หมดเร็วก็จริงแต่ว่ายังได้ความแข็งแกร่งตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ก็เลยให้อยู่เหนือจูดนะครับผมเดี๋ยวไปดูอันดับที่ 4 กันนะครับ อันดับที่ 4 นะครับก็จะเป็นชวายนี่นะครับผมให้ชวายนี่เพราะว่า อาจจะเหมือนกันหมดเลยนะครับกับ เวลอนนะครับชวายนี่เวลอนเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าผมเน้น ชวายนี่จะเด่นไปทางเรื่อง การส่งบอลเพิ่มมานิดนึงนะครับก็จะมีเรื่องบอลกับ เท้าได้ดีกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างก็คืออึดกว่านะครับ เวลอนมันยืนระยะไม่ได้เท่าชวานี่นะครับผมชวานี่ได้เรื่องยิงไกลด้วยนะครับแต่ว่า มันก็ได้เปรียบกันแค่นิดเดียวนะครับผมนิดเดียวแต่ว่าผมก็เลยนิดนึงก็มันก็มีค่านะครับผมก็เลยให้ชวานี่อยู่อันดับที่ดีกว่านะครับส่วนเวลอนก็คือไม่ได้แย่เนาะไอ้สองอันนี้เท่ากันนั่นแหละแต่ว่ามันต้องเลือกไงหนึ่งตัวผมเลือกชวานี่แล้วกันนะครับผม ก็ว่าแต่เวลอนก็ไม่ได้แย่หรอกแต่ว่าชวานี่มันยืนระยะได้นานกว่านิดเดียวนะครับผมที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับ 3 กัน อันดับที่ 3 นะครับอันดับที่ 3 ผมให้เป็นโมดิสแล้วกันนะครับผมโมดิสนะครับลูก้าโมดิสนะครับผม ค่าพลัง 108 นะครับค่า OVR 25 นะครับ แล้วก็ skill boost เป็นการมองนะครับ เป็นผู้เล่น4ดาวนะครับ ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาเนาะ มงกุฎ2อันเหมือนกันนะครับผม อันนี้ได้เปรียบ เวลอนกับชวายนี่แค่ค่า OVR สูงกว่านะครับ ก็คือ 125 กับ 124 เนาะ ที่เหลือเหมือนกันหมดเลย ตาเหี่ยวนะครับ แล้วก็ความอึดอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ด้านราคาก็คือสูงกว่านิดนึงนะครับ 8M นะครับผม ตัวนี้ขึ้นลงอยู่ที่ 8-9M นะครับ ตัวนี้ผมเป็นการชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ความจริงผม อยากให้เขาอยู่อันดับที่2ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวไปดูอันดับที่2กันว่า เป็นยังไงนะครับผม อันดับที่2นะครับก็จะเป็น อัสเซดีอูนาฮีนะครับผมมาในค่าพลัง 109 นะครับผมค่า OVR 127 นะครับ skill boost เป็นการส่งลูกไกลนะครับ ตัวนี้ที่ผมถึงพูดว่าอยากให้โมดิสอยู่ที่2หรือว่าเพราะอะไรหนึ่งโมดิสมีมงกุฎนะครับผมแล้วก็มี boost ตาเหี่ยวนะครับส่วนตัวนี้ที่เหนือกว่าโมดิสเลยคืออย่างเดียวคือค่าพลังนะครับแล้วก็ค่า OVR 127 เนาะผมเลยไม่เป็นไรอย่างน้อยเขาก็คือเขาเด่นทางด้านค่าพลังละกันถึงสรรพคุณภายนอกอาจจะว่าไม่สู้อาจจะว่าโมดิสดูดีกว่านะครับแต่ว่าค่าพลังเขาดูดีกว่าก็คือเขาก็ต้องมีของดีในตัวแหละนะครับอยู่ที่ว่าเราจับจุดเขาได้หรือเปล่านะครับผมค่าพลัง109เลยนะตัวเนี้ยเยอะกว่าโมดิสนิดนึงนะครับผมโมดิส108เนาะแต่ว่า ยิงได้เท้าขวานะครับเท้าซ้าย3เนาะ ตัวนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับแต่ตัวผมอาจจะให้โมดิสเนาะอยู่ที่2แต่ว่าไม่เป็นไรค่าพลังเขาเยอะผมก็เลยให้เขาอยู่ที่2นะครับผม ก็โมดิสลูกรักก็ให้อยู่ที่3แล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปอันดับที่1กันนะครับผม อันดับที่1นะครับได้แก่ จูดเบลลิงแฮมของเรานะครับผม จูดเบลลิงแฮมเนาะตัวนี้ บางคนบอกว่าโอ้โห ไม่ต้องเดาเลยอันดับที่1จะเป็นใครนะครับก็จูดเบลลิงแฮมนะครับ ก็จะเป็นค่า OVR อยู่ที่128เลยเนาะแล้วก็ค่าพลัง110ไม่ต้องพูดถึงนะครับเยอะที่สุดในบรรดาที่จัดอันดับมาแล้วราคาถูกนะครับ 10M นะครับตอนนี้ เป็นผู้เล่น4ดาวนะครับ การส่งลูกไกลนะครับ skill ที่ boost เป็นการส่งลูกไกลเนาะอาจจะไม่ได้ดูดีเหมือนอันดับที่3ลงไปนะครับอันดับที่3จะเป็น skill ดีหมดเลยแต่ว่าเรื่องค่าพลังมันก็ต้องยอมรับกันเนาะไส้ในมันดีกว่ากันนะครับผมเหมือนกันนะครับอุนาฮีก็ไส้ในมันดีกว่านะครับผมแต่ว่าจูดเบลลิงแฮมมันอยู่จุดสูงสุดแล้วนะครับของ top five นี้เนาะของ top 10 นี้เนาะที่เราจัดราคามาเนาะ ราคาไม่เกิน 10M นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม สรุปนะครับอันดับที่1ถึง10นะครับก็จะมีดังนี้นะครับแล้วก็ เป็น top นะครับ CM นะครับงบไม่เกิน 10M นะครับผมก็จะมีดังนี้เนาะอันดับที่1ก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับอันดับที่2ก็จะเป็นอูนาฮีนะครับอันดับที่3ก็จะเป็นโมดิสอันดับที่4ชไวนี่นะครับอันดับที่5ก็จะเป็นเวลอน อันดับที่6ก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮมแล้วก็อันดับที่7ก็จะเป็นเวลติอันดับที่8ก็จะเป็น ซัคคารูนะครับผมแล้วก็จะเป็น จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับหรือเฮนโดของเรานะครับผมอันดับที่ 10 ก็เหมือนเดิมนะครับให้เพื่อนๆไปจัดอันดับของตัวเองมานะครับผมว่าชอบตัวไหนนะครับลงไปนะครับผมส่วนนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับผมอ๋ออันดับที่ 9 ที่ให้จอร์แดนเฮนเดอร์สันเพราะว่าจอร์แดนก็คือค่า OVR มัน อาจจะน้อยกว่านะครับผม ซัคคารูนะครับแล้วก็ค่าพลังก็น้อยกว่านะครับ107มงกุฎก็ไม่มีนะครับผมแต่ว่าได้เปรียบอย่างหนึ่งคือตาเหี่ยวนะครับแล้วก็อีกอย่างเสียเปรียบตรงเป็นผู้เล่น3ดาวนะครับส่วน ซาคารูนะครับผม ซาคารูนี่มีมงกุฎ2อันนะครับผมที่ให้อยู่อันดับที่8นะมีมงกุฎ1อันขออภัยนะครับอยู่อันดับ8เนาะ skill boost อาจจะเป็นรองนะครับไม่ใช่เป็น skill boost การส่งลูกไกลนะครับผมแต่ค่าพลังอยู่ที่126เลยนะครับแล้วก็เป็นนักผู้เล่น108นะครับได้เปรียบตรงนี้นะครับผม ได้เปรียบตรงค่า OVR กับมงกุฎแล้วก็อย่างสองอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างเป็นผู้เล่น4ดาวนะครับเฮนโดจะเป็น3ดาวนะส่วนอันดับที่7ก็จะเป็นเวลตินะครับผม เวลตินี่ก็คือเป็นผู้เล่น108นะครับผมค่า OVR 125นะครับมงกุฎไม่มีนะครับแต่ว่า ได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือเป็น ตาเหี่ยวเนาะแล้วก็เป็นผู้เล่น108นะครับผมเลยให้ส่วนใหญ่ CM ผมจะให้เป็นใคร skill boost ตาเหี่ยวผมจะเน้นไปทาง skill boost ตาเหี่ยวนะครับผมมันได้เปรียบตัวอย่างหนึ่งนะครับมันเก่งเรื่องการตัดเกมนะครับ ส่วนอันดับที่6นะครับก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับผมจูดเบลลิงแฮมตัวนี้ยังเล่นได้อยู่นะครับผมเป็นผู้เล่น108นะครับค่า OVR 126นะครับเยอะกว่า เยอะเท่ากับ ชาคารูนะครับแต่ว่าเยอะกว่าเวลติด้วยนะครับผม skill boost อาจจะเป็นรองนะครับ เป็นรอง เวลตินะครับผมเป็นลูกกระส่งลูกไกลนะครับแต่ว่าได้เปรียบตรงมีมงกุฎแล้วก็OVR สูงกว่านะครับแล้วก็อย่างค่าพลังเท่ากันนะครับ108นะครับผม ส่วนอันดับที่5กับอันดับที่4นะครับก็จะเป็นเซบาสเตียนเวลอนกับชวนี่นะครับ2ตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับผมค่า OVR 124นะครับแล้วก็ skill ก็ skill boost ก็จะเป็นตาเหี่ยวเหมือนกันนะครับมงกุฎ2อันนะครับตัวนี้เป็นรองจูดแค่ว่า108กับ107เนาะที่เหลือ ค่า OVR ก็น้อยกว่าแค่24กับ25เนาะแต่ว่าได้เปรียบอย่างหนึ่งคือเป็น boost ตาเหี่ยวเนาะผมชอบนักเตะ boost ตาเหี่ยวนะครับก็เลยให้อยู่อันดับที่4กับที่5แต่ว่าถ้าให้เลือกนะครับว่าชวายนี่กับเวลอนชวายนี่ยืนระยะได้ดีกว่าเวลอนนะครับผมเวลอนอาจจะเหนื่อยไวนิดนึงตัวหนานะครับก็เลยหมดเร็วหน่อยนะครับส่วนอันดับที่3นะครับผมให้ลูก้าโมดิชเนาะลูก้าโมดิชตัวนี้ มีค่า OVR อยู่ที่125นะครับผมแต่ว่า ค่าพลังก็เหมือนจูดเบลลิงแฮมนะครับแต่เป็นตาเหี่ยวนะครับ ก็เลยได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือที่ได้เปรียบอันดับที่4กับอันดับที่5เพราะว่าค่า OVR เขาตั้ง125นะครับผมอันดับที่4กับอันดับที่5 124เนาะแล้วก็พลังก็100 108นะครับก็เหนือกว่าชวายนี่กับเวลอนตรงตัวอยู่แล้วตาเหี่ยวเหมือนกันแล้วก็มงกุฎเหมือนกันนะครับเหนือกว่าก็เลยให้อยู่อันดับที่3เนาะส่วน โอนาฮีนะครับค่าพลังเขา109นะครับผมเข้า OVR 127 เนาะมันได้เปรียบตรงนี้แหละskill boost อาจจะเป็นรองแล้วก็ไม่มีมงกุฎนะครับแต่ว่าค่าพลังเขาสูงนะครับสูงกว่าถึง 2 เลยนะครับ124 กับ120เอาขออภัย125 กับ127 นะครับผมก็คิดว่าออนาฮีน่าจะโอเคกว่านะครับอุนาฮีนะขออภัยอุนาฮีน่าจะโอเคกว่านะครับผมก็เลยให้อยู่อันดับนี้เนาะส่วนอันดับที่ 1 ก็จูดเบลลิงแฮมนะครับผมไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะครับก็ skill boost อาจจะเหมือนกันแต่ค่าพลังสูงกว่านะครับ110เนาะกับ109นะครับผมอีกอย่างเป็นผู้เล่น 4 ดาวด้วยได้เปรียบนะครับโอนาฮีอาจจะเป็นผู้เล่น 3 ดาวก็จริงนะครับผมแต่ว่าค่าพลังอาจได้เปรียบ อันดับที่ 3 4 5เนาะแต่ว่า เป็นรองตรงดาวแล้วก็ค่าพลัง 110 กับ 109 นะครับผมค่า OVR ก็สูงกว่านะครับการส่งลูกการส่ง skill boost ก็เหมือนกันนะครับการส่งลูกไกลนะครับมงกุฎไม่มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าได้เด่นเรื่องค่าพลังนะก็เรื่องดาวนะครับผม ก็ประมาณเท่านี้นะครับอันดับนี้นะครับเดี๋ยวไปดูอันดับพิเศษที่ผมเลือกไว้สำหรับตัวผมกันนะครับอันดับพิเศษนะครับได้แก่นะครับมิลินโควิดซาวิชนะครับผมตัวนี้ค่าพลัง 105 นะครับ CM นะครับเป็นตำแหน่งตัวโปรดผมเลยนะครับค่า OVR 122 เนาะเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายและเท้าขวานะครับผมยิงได้หมดเลยทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เป็น skill boost ตาเหี่ยวผมชอบอยู่แล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นผู้เล่น10 ขีดนะครับยืนระยะได้ยาวนะครับเป็นผู้เล่นสายตัดเกมนะครับโหม่งได้ยิงดีนะครับตัวนี้ราคาก็ถูกนะครับแต่ค่าพลังน้อยไปนิดนึงนะครับผมก็เลยอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ